น้องน้องไมเน่งกับน้องซีนี่บ่ได้เข้าเหี้ยนบ่อไปเข้าฮอตมออย่างแม่แม่มีแม่นำลำซีพี่น้องเนาะผู้คนคุยเจ้ากำลังเกี่ยวเขาอยู่นะแคมมากินข้าวนมก่อนไปก่อนเลยเบอร์กันกล้วยเป็นตาห้างแท้กล้วยกือกือกือกืงกือ นะเขาเฮ็ดให้กับก็กง,งามอยู่ไหนเนาะเขาเฮ็ดเขาให้นะนายอ <c oughs> ยู่ไ่นครับได้บอกด้ยนายอยู่โอ้ตันะ้งเครื่องมาค่ายเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ตสุขูสู่คนที่เคารพหักแพงเด้อยินดีตอนรับเข้าสู่สองเบาวนึกเผาปลายเส้นเก่าเมือนเคยตอนนี้เบานึกอ่าอยู่บ้านหวยแกงเนาะเอ,อเมืองชฉยแขวงชฉยเนาะธรรมชาติคืองามแห้งพี่น้องเนะาะผู้เศว้าก็งามเห็นบอกคุเศ้าสองคนกําลังอ่าเออสางคนเนาะกับน้องน้อยไปอ่าไปเก็บผักหรือว่าไป ไปให้ว่าสัตว์ี่น้องเนาอะสบายดีสบายดีคุณส,สาวคืนๆเน้อายจักหน่อยเด้ด okay, okay. โอเคโอเคโอ้สาวบ้านห้อยแกงนี่ <c oughs> ะก็ได้กต่งามน,อน้องนาฮะอะไยกะเป็นหมู่บ้บานที่มีผู้สาวหลายเห็นบะยัง <c oughs> <c oughs> ายอยู่เขาเป็นผู้สาวซุวนเผาเนี่เ <c oughs> ขามองว่ะ <c oughs> อ้ไอไปสุดเผาปล레이เด้อฮู้บอฮู้ตีฮู้อยู่บอฮู้จากอายบอฮู่บอฮู้ซื้อเห็นเห็นอยู่ในเฟซยร์บออ่าไปทางใดอันนั่นน่ะให้นะไปอีกตึมอ่าเดี๋ยวเดียวไอ้ทามซื้อก่อนน้องซื้อซื้ออย่างน้องคนนี้ไม่เน่งไม่เน่งคนนั้นเนยฮะ สิสีป่ะน้องเน่งกับน้องซีเหบ่ได้จูซีกันได้เนาะได้บ่ได้น้องไม่นิ่งบอสกับน้องซีน้องไม่นิ่งกี่ปีหรอสิบสี่น้องน้องซีเด้์สิบห้าไอ้ข้อติดไม่ได้บอสเรได้ยิมเสี้ยมันลมพัดติดน้ำน้องน้องน้องซีก็ได้อ่า น้องหน่อยนี่เด้อยากกินขนมบ่กวานะฮะแต่คือบวใส่เกลืออ้มีเกลืบบอบ่ชหรจังไงมีบุมักเซ่มีหรือ่าบุมักเซอรบุมักใส่คือขนมอยู่รถผุนเดี๋ยวให้ไอซ์นทัทเอามาคุณเด็ดพออู้รำมาติงามแห้งเนาะอันนี้น้ำย่างนี่นะน้ำฮู้น้ำหู้นป่ะโอ้ไอ้ฮางกุหูเด้ <laughs> ไอย้ยอกซื้อไอ้กงหูดออกแต่ยักษ์ยักษ์ทำน้องน้องไม้นิงกับน้องซีซื้ออืม

ชื่อังน้องน้อยนี่ยนะฮะมุงซื้อแล้วดึงใบซื้อใบซื้อใบเลยใบบ่ไปทางนี้บ่กเลยอ่าไปขึ้นใบภูขึ้นขึ้นภูอีกเออนี่ตีให้นี่ตีอ๋ออ๋ออืมเออน้องน้องไม้เน่งกับน้องซีนี่บ่ได้เข้าเหี่ยนบ่อไปเข้าฮอตมออย่างค่อยเข้าฮอตมาสอง อ่าน้ทำไมนึ่งเขาฮอตมอสองน้องซีเลยเขาฮอตมอ,อยังจมจมซีจมมซีเลยเก่งแล้วแซ่บน้ำผู้บ่าวก็ได้แล้วเนาะออโอ้บรรยากาศด,ดีแงพี่น้องเนาะอันนี้ผ้า้างันบอกเม่นบอกสู้ๆหนึ่งนะแม่นแม่นมีแม่นำลำซีพี่น้องเนาะผู <c oughs> ้คนเขาเจ้ากำลังเกี่ยวเขาอยู่แคมเนา้องนชภูบ้า หายนึกึ้นผูกป่ไปเอามาเบิ่งวิธีชีวิตของน้องๆเนาะตาเนี่ยเห็นป่อืมเก็บบังือเลยเนาะนี่บังือบ่ะเจ้าแม่ขันกระดิ่งเอาเป้มาได้เด้อน้ำมูกเกิดได้นอนไม่เด็กน้อยเอาเป้มาเลยเดออไปอไปโอ้ยเบ่ใส่เคิร์บเนาะลำบากจังน้อยเด้่เห็นบ่ ไม่ไหนได้ได้ก็เออมาให้กับแจ้งตัวงามแท้น้องซีบูฮัวซิมาฮะบูฮัวซิมาอ๋อบูฮัวซิมาคิดว่าอยู่เฮือนเนาะพ่อแม่เอาไปแช่ใส่จิงมาเนาะไม่พอแม่หรือบปล่าอแม่ไม่ไปให้แล้วฮะพอแม่ไม่ไปให้แล้วพ่อแม่ไปให้ไปนอนให้หรือเปล่าเลยอันนี้เด้ออันนี้เขากินได้บ่อันนี có cái gì vậy này nè nóng nình nóng máy nình anh nhìn anh nhìn kia này bỏ mà bên này đã anh kia nè tài rồi mang <laughs> à, anh, để, anh không, không à. đấy anh gì đấy khâu khâu ơn nhang nhìn phải sao mông ngoài chẳng đấy tàu canh chê tàu canh chê tàu canh chê

เอาไเลยม่้องพเะไม่อดเย่้องไดเอะม้อเอไม้ยะตองดเอะ้อเอะไม้องะ้งเนอะไม้อเยอะ้งเอาให้ทง้งพาเมคน้อดเยอะ่ดยะ่น้องพนเลน่้ะม่้อดเย่งะ่ต้อเยอะม้อมน้อง่้ออาจมู่้ม้ออ่ามาให้ เอาให้เรากินก่อนเอาให้น้องใบกินก่อนมาน้ำใบก็พอดีบงับงเอ,อิญนน้งองบอนึกพอดีสิมาลินอยู่บ้านแกงไห้แกงเนาะไห้แกง,แกงอ่าอก็เองก็พอดีบังเอ,อิญนเจอใส่น้องซีกับน้องไมนิงเนาะกำลังยางมาเก็บมาอันนี้เขาเอามทั่วพูบะมักมันอย่างไหนกระสาญวนฮะด้วยกันบอ่ามกทั่วพูเนาะกระสาโม่งเป็น กันจยังก็โอเคนะว่ายังก็เต่ากันชีเต่ากันชีจีเต่ากันชีจีอ่ะนก่น้อเออน้องเยทำอันอ้ความทำไอห้อยนี่ษสมงว่าอย่งไรกูกกูกูอ่ะกั่งให้ไปทางน้ำให้เสอทอ เออเดี๋ยวน้องน้องสี่อันตุบตุ้บูด้ยกาปูฮะกาปูกาปูเอ้านี่คือภาษาลาวอ่ะเลยมีอะไรอื่ออเินนะเอิ่นอะไรเดอิ่นว่าจงจีจงจีเลยอะไรก็ยางได้โอ้โหแล้วโู้โแล้วเลยอ่า ภาษาไอแมนจ้าลองเ่าของดูจ้าลนะน้องน่าจะเบาไปได้ดิจ้าลจ้าลงองเบาองดูสีเบาเอาน้องใบเน่งท่าแดงไปกรไมได้เด้อายแต่น้องซีเวล่อมน้องเน่งสบเนาะน้องใบไก่ย่างมักไก่ใบอามัสิเก็บไก่ย่างไอ้นึกสิเก็บช่วยไอ้นึกกันไงอ่อเงยน่ ใส่มังหงว่าสิเก็บมงังหงเอมอมังหงอยู่พุ่นได้หน่อยเจ้าสิไปเอาต้นหันเออเอาต้นน้ำถึงหมโอ้อเลยเนาะเอาเอาอยัางนะายไปทางหนาเดี๋ยวให้ตากล้องไปก่อนเด้<ห>อเออให้เหน็นนะให้หนาน้องไม้นิ่งกับน้องซีแล้วก็น้องใบแล้วก็ไอ้นึกนำ้ำ <c> โ <oughs> <laughs> อ้โหหน้าก็งามเนาะให้ก็งามให้น้องซีนี่ไก่บ่ ไปไทางพัฒน์สังไปประมาณจากจุดมึงทางยังซ้าคือน้องสีไปส่องมือส่องมือโอ้โหได้ขึ้นภูมิมั้ยบอเหยเออยอ่าตึงเขาเน้อก็คือกาแฟใสกว่าเขาเห็นยังที่มาจุไอเป็นจวนเหรอเนาะแม่ย่าเนาะเห็นอายอยู่ในยูทูบอยู่ในเฟซบุ๊กแล้วเนาะเหยเห็นน้องประยงไล่กว่างมู่แล้วเนาะ เอาไปยงตะลุกเงมีแต่มักหัวเ <c> ล <oughs> าะฮึอ่ะคอยๆได้คอยๆได้อลมเลยมักหินมักกลา,ายเนาะหินผาซางน้องแ่กอ่ะเขาเฮ็ดให้กก็งามอยู่ไหนเนาะเขาเฮ็ดเขาให้นะหางอยู่หายฝุดห, <c oughs> หมกกระนกกัอน <c oughs> อ้นาเคลื่อนภูเฮ้ย ให้นึกโดอนอะไรคืนผู้ล้วเมื่อยอยู่ไหนฮะหัวจักน,น,น้องปลาจีบ่น้องนี่ก็น้องปลาจีน้องปลาจีบปลาจีบชวนอ่าเอาน้องอยวนคิ้แค่มันนี้น้องปลาจีบปลาจีเน <c oughs> ี่ยปลาจีอะปลาจีเออฮโขออยู่เหินบ่อโขโขโข น้องซีบ่มวยวะมวยแม่นบ่น้องซีบ่ล่ะน้องจีจีซีตัวสวยังสอสร้างคอสร้างอะน้องซีอ่ะใสิไปอะไปๆโอ้น้องใบเก่งเนาะแม่นบ่น้องใบบ่แม่น้องใบเก่งดอยู่นี่ท่าแหฮะอยู่นี่ทน้องป้าเฮาเฮาอยู่ท่าวะเลยให้น้องไม้เน่งไปเอาเอาตัวเอตัวใบไปนะ เลยโจมแบบนี้ไปถูกผู้สั้นขนาดเลยถึงเราล้ยเราว่งระวังน้องชั่วไปน้องอ่าน้องชีอันนี้ใครหลายคนจะลืมแล้วว่าน้องชั่วแเราปะนี้น้องชั่วพื้อเื่อผักห้อมเนาะน้อปอมอันนี้มันให้ข้องน้องชีหรือว่าน้องไมเน่งน้องไมเน่งเข้าแต่ว่าเส้นผ่าน่องบุคคลภาคเหนืน้องน้องชี เฮ็ดให้ปีนี้ได้ได้จักเปาได้เขาจักเปาบุหูวเถื่อนเกี่ยวบุมดเถื่อนเขาเกี่ยวบุมดเถื่อนอ่าเกี่ยวหมดกันเนาะได้หอดสองร้อยเปาบ่บุหอดบุหอดปันสี่สิบไปสี่สิบไปไปกุ้งกินอย่บ่กุ้งกุ้งอยู่บ่ได้ซื้อเข้ากินบ่บ่เออฉันเข้าควรน้องซืมีจักคนอะมีเป็ดแต่ว่าเอาพวกสองคน อืมนางเรือหกเลยอ่ามีพ่อมีพ่อมีแม่แล้วก็ใคยได้ไอไอสองคนไอสองคนน้องคนนึงแล้วก็น้องแล้วก็อีกเติมนหนึ่งน้องซีอ่าหกคนเนาะเลยเจ็ดแปดพูนิงดูไปทรายนะเอาที่เอาผัวเอาเมียนะผู้นิงผู้นิงเอาเอาผัวนะเลยสองคนนึงอแม่เอาผัวแล้วก็ลงเงินแล้วเนาะอยู่น้ำผัวอันบอแม่ พ่ออยู่บ้านนี้เห็นบ่บ่อยู่คุณแมงอยู่ห้อยพวนห้อยพวนโอ้มือก้อนอันนี้กลับไปห้อยพวนคุณคุณแม่อยู่ไซญะคุณแอยู่ไซญะอยู่ไซญะอยู่บ้านยังบ้านลองปอลองปอเนอะอยู่บ้านยังบ้านดอนเมืองบ้านธนาบ้านชีมงคลอ๋อบ้านแกงอยู่กล้นขันข้ามกับอันสนามบินเห็นป่ะเห็นบ่แม่นบ้านแกง ผู้ขาเจ้าไปห้าปลาที่บอกซุ่มได้ไว้ลองซุ่มเบื้องอันเพิน่นเออเขาอันทั้งมาทั่วเนอะเออลองซุ่มเบื้องดูเห็นไหมโอ้ยปวเมื่อยบ่นลงไปเก้งเนาะเึ้่นผู้เต้น้อยง่ายมากกระแหงเก้งเลยก็เจ้าตังมกทั่วเนาะอือได้แล้วอ,อยูเตารหุน่นข้าเจ้าเฮ็ดเคลื่อนไฟฟ้าอันบอกน้องเคยไปหางเงินอยู่หันบ่ บ่เคยเลยบ้านเฮาไปหลายบอผู้ชายไปเฮ็ดเวียิงันนะบ่เอ้าอยู่หม้อนี่กับเไปเนาะบ่บัดอยู่บ้านอก็ยังมีคนไปอยู่ด้ยอ่ากันยู่จ้าจ้าผู้ตอวทุ่อาจีเราบอกเามาเข้าขีเาเราเภาษาโมง่อได้ไหมก็ก็ธรรมศาติงามแพงพี่น้องพูพาปม อย่างอุดมสมบูรณ์ผู้คนเขาเห็ดให้ไกลโอ,อนะไปทางพาสร้างพุดมนบอกเห็ุให้บอกขึ้นไปภูพุนแม่นไอเคยไปเธอหนึ่งหรอไปบ้านอันนี้นี่ฉันบอบ้านห้วยทรายบอกหูบอกเออน้องเคยไปฮอดหันบอกไ่เคยบ่เคยแต่ได้ยินยยได้เห็นไนด้บอกได้อ่าเฮ้ยน้องไม้หน่ง สบายก็ยังมาเก็ดเงียกเนาะมาให้มาส่วนน้องไม้น hmm. mm hmm. uh, uh, claro mm. ิ้งส่วนคอยมันขยันเลยฮะน้องไม้นิ้งส่วนคอยเราคอยมาน้ำอ่าคอยน้องไม้นิ้งสิบซีปีเน้องซี่แมนสาวปีผมแม่นนะจังปีฉันสิบห้าสิบห้าเนาะก็เป็นเอื้อยเนาะเป็นเอื้อยของไม้นิ้งกันบ่คือบมส่วนฮูเบ้าบ่เนาะบ่มีบ่มีเลยโซดบ่เลยอ่าขีตัวที่ ไปไน้อยไปนิ่งหายอุ้มบ่จานมเน็มๆขนาดอุ้มเนาะอือใอยไปเอาก็นี่แค่นี้กยังกลับแล้วหายอุ้มไหนบ่น้องอุ้มแพะบ่นอนบ่แพะแล้วจับแม่อุ้มบ่อุ้มบ่ไอร่องบ่ดูร่องย่านนิ้วป๋อยก็เนาะอีเพื่อกูเจ้าอดมุนต่ออ่าเจ็ดได้บ่ยานเนาะย่านย่านเจ้วจับแม่กัแม่ย่อแม่นจีแม่แม่ฮะ

đi vụn vụn được chứ Mà ai chia cả đây mà? đâu gian Nóng bay bỏ hai ai chia cho nó ai chia ơi đấy Chân thẳng mà ban hủy kèm cả Bên rút nó mình nhìn lại phân tục บ่บ่มื่นบ่น้องชีครับรถซิ่งเป็นบ่บ่บ่เป็นน้องไม้นึงเลยบ่บ่เป็นเลยน้องไม้เด็กครับรถซิ่งเป็นบ่บ่เป็นเถื่อเป็นเถื่อจริงนะแปดปีหรอนานสามปีอย่างบ่ฮอดห้าปีเหาะหกปีเขาเห็นเนาะใฮ่ยมังหงุ่นนะเอาอยู่หุ่นนะบ่ได้กินแล้วฮะบ่ได้กินแล้วมันมันเป็นยเนืะ มันเป็นยังมีพญัดฮะมันมีพญัดแล้วมันมีพญัดแล้วมันเป็นแมงมันเป็นดวงมันมีพญัดเอ็นเตาอร์เด้อไปเอาอยู่ตัวนั้นไปหน่อยไปเอาอยู่ตัวนั้นไปนี้ตายตัวก็ไง้แต่มันอยู่เกินเสาไฟฟ้าได้เป็นตะยานถ้าคนตกในห้ามอยู่เกินเสาไฟฟ้าได้ยานได้ นี่ๆโอ้โหน้องใบสไลเดอร์แล้วเอ้าทําอิดไอ้นึกคิดว่าแม่นอันตัวนี้เขากินได้ดิบ่มีแบบนึงอนแบบคือแบบนี้แหเนาะแต่ว่าเขากินได้เนาะแม่เคินว่าตูนอีหยังนัก็เรียกเามูตัวน้อยบ่ได้น้อยให้มาสวนก็แต่งโตงามเนาะเอาเก็บอีกบ่อันมากอันนี้นะคิดว่าอยู่เฮือนคิดว่าอยู่เฮือนเนาะ ว่าโบได้มาให้อันนี้โบมีหรอบอมีอยู่เด้น้องสี่ได้โบกองได้มุ้ยจะเข่ากอามันจะเริ่ดด้วยหรอเอาไปขายบอเอาไปขายเอาเอากินกินเลยเอ้กินตอนนี้ไลยบอได้ได้เลยล้างก้อนล้างก้อนเขาสินยาบอหนึ่บมาสินยาเนอะโอ้เป็นธรรมชาติแห่งเนาะ bơ đại tôi có mải múa ấp băng hông nong mai níng quá ơi ừ anh ấy kho bay có đây đó đểo ai kiếm anh đi cả ไฮจีไฮโซโซแมนบอไอว่าถือบ่าเปสามมงนรือะพ่อแล้อบอฮึจาวมาตือตูตาพอแล้วบอเนี่ะพอแล้วไอ้นึกกินลายกอให้พวกน้องเฮ็ดเมนูแซ่บให้ไอ้กินบังดูไปเดิน้อไปน่นะไปเลยเฮ้ยจะจะมองไปเลย Oh. say quay nè. Oh, A quay pê quay nó ai nó. gì đó nè, đặt cơ nè. Chị bị nhặt ít. Mặc lên. oh, mặc lên. Mặc lên ơi sai cặp tầm mong nó. Mèn Mèn. sai đó. Không có nói hả? มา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 ก็มม่ในห้อไอยอาใาครับปาามบางหุ่งเนาะป๊าปาปาป๊อีกจากปีจึงสียเอาผัวลองสี่สามสิบสี่หปีอีกโอ้กะพอดีสาวปีเนาะสาวปลายเนาะ

อ่าหอยแกงนี่เป็นคนมั่นขยันได้พี่น้องเนาะขนาดบ่สบายก็ยังมาอ่าหาอยู่หา,หากินเนาะอืเก่ก็ใช้ตือเนาะม,มาะมบ๊ะบ๊ะบังหงงเนี่ยเอาไปเฮ็ดยังเอาไปคายปะไปตำกินตำกินเลยตำอะไรได้บ่ได้ได้แค่นะ่ะเท่าตำบดเสเด้อมเสพแล้วเนาะเบิ่งหน้าตาผู้ที่สิตำให้กินกะน,นั่นแหละนะผู้งามต้องตำเสพเนาะน้องไงอ้หยู่ได้จ้าปาพี่น้องมาเบิ่ง เอาปลาชูหรอเบื้งหินนี่อ๋อไอ้เด็กขึ้นไหมโบขึ้นกระไดโบขึ้นกระไดเอาไม้แม่เอาเนาะบขึ้นขึ้นขึ้นอันหินนี่กระไดหน่อยน้องไม้ไอ้น้องชีขึ้นอันนี้กระไดหนะเออก็เป็นหนักแค่นั้นได้ห่อได้ปะเอาหน่อยไดเอาซีบุ้งดูซีบุ้งดูดหน่อยนี่กระไดอ่าเอาเอาจักหน่อยโอบงูแค่โบงูเถอะ Mày nín con ừ. Tham nông mày nín con <cười> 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 Ôi, ý nhăng Nhăng chắc nói tham ở, đó Ở chắc nông một cua mong hung một cua Ở Hay chú à Ở chú chú à Ở câu Ở câu nuôi <laughs> câu, ở... Câu. ở xăm xì nuôi Xăm xì nuôi Xăm Xì Bên hồi đây xì. ห้ากหกเจ็ดเอาเนาะ <laughs> เอามาลองบวกใส่กันดูสิเนาะเอาซีมาบวกซ้ำดูเอาเงินี้เนาะด้ยน้องน้องหับเด้อได้ได้อยู่นี่ครับได้บอได้ได้อยู่ได้เอาซีอีกดูไปละบุตรชายซีเอาก่อนเนาะน้อยๆเถอะนายบอได้ เป็นน้ำจืดหนล้างมือเนาะขั้นขั้นเฮาโบเปื้อนเดี๋ยเข้ากับบุ้งว่าเฮาเฮ็ดเวียกไลยก็ต้องเฮ็ดให้เปืเป้อนจัดหน่อยเดี๋ยวนาะเน้องน้องชีเนะเาะอือเ,เอาชีหน่อยนะเป็นน้ำลายใช่เอาหน่อยได้หน่อยที่บอกเลยเนาะฮอตบ่ฮะเอาฮอตบอฮอ,อ,อตอันนี้สิข,ขึ้นอีกเนี่ยซ้ำน,นี้แหละ ะเอาจำนี้จำนี้นเอาเอาไอ้นี้กินไรก็ไอ้ <laughs> ยอาคือได้หรอหรือเอาเติมอีกหน่อยนึงพอแล้วปะ้ะพอแล้วเอแล้วเท่านี้เลยเอา่าโอเคโอเคปดไป,ไป,ไปเออตามเจา้จาโคกเจ้าโคกซิดาเขาเลยฮะอ่ะจี นั่งมาสิน้องไม่เนี่งเด้อีกเติมจักปีจึงจเอาขั่วเอาไปปีเอาไปปีเอาถด่สาห้าตัาวห้ามีไปเจ็ก่อนเอาปีก่อนเก็บพักเมด่อไรบ่ไงบอไปไปวโอ้รถใหญ่เข้ามาระวงังเลย เดี๋ยวไอซีโบกรถก่อนเด้อเขาขี่รถใหญ่ไปเนาะข <c oughs> ี่บ่น้องแมน้องชีไป <c oughs> งานไหนหน้านวมวยนะก็หน้ามวยอยู่อะเหาวซีไปไปไปอะอู้ตตางาเครื่องมาค่ายเนาะ จ้าใช่อื้อเจ้โอเคพี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็พอดีบังเอิญอันก็เอกก็ยอบังเอิญจืนเนองน้องซีกับน้องไม้เน่งแล้วก็น้องใบมาเก็บอ่ามะละกอหรือว่ามะฮุ่งเนแล้วก็มักั่วูได้หยังได้หน่อยเบิ่งดูเออบอก FC ดูเดี๋ยวๆน้องไม้เนงอ่าเฝ้าไปหาผู้บ่าวเน้อนักบ่มามาอ้อก เบื <muitas> ้งไอร่องมองดูไอร่องมองดูได้บอกไอร่องกล้วยม่งดูไอร่องเตยมองดูนั่งนู้ดเฉยมาไอนึกลองลองเนาะปุ๊บอู้นักแท้ปุ๊บลองจับมองดูน้องซีมันบ่กนักบ่บ่หุ้ยบันักเนูก็กำเนียอยู่เนาะฮะเบิ่งไอนึกลองมองดูเดี๋ยวเดี๋ยวไอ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 ร่องก่อนว้ามึงทีไอ้นึกแข็งแข็งเอ้ามันคือเบิ่งนี่คือวายซันเบิ่งนี่คือวายเงาใ่นะ เอต้องต้องแป้งหน่อยได้ต้องแป้งหน่อยได้เองซีมาเองนิดนึงค่อยเออได้แล้วเฮ้ยที่วะโอ้ไปไปทางไหนไปนี่บ่ไปบ้านไหนบ่ไปไปไปเล้วนะยอกสุดเอออืมอาจเป็นคนตลกกอ่ายอกเด้ออืมบางคนเนีายอกเนี่ยเครียดห่ายเลยบ่เครียดเลยพวกน้องบ่เครียดเนาะอืมโอเคเดี๋ยวอ่าสำหรับคลิปนี้เราก็สิโจไปซัมมี่ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งวิธีชีวิต พงน้องอีกอีกเติมมุมนึงเนาะดูที่เฮือนได้บ่าวได้พ่อแม่ป๋าไห่เนาะป๋าไห่เนาะโอ้ยลูกเคยมาแล้วเหรอลูกเคยสองคนมาแล้วเหมือนเลยอ่าโอเคเนาะไอไปเล่นเฮือนไหนเนาะเฮือนไผ่เฮือนน้องซีหรือเฮือนน้องใหม่นึงฮะเฮือนน้องเนาะเออเออาปท้งตะมังหงเนาะเออไอเล็กซื้อเครื่องเด้อซื้อปลาเด็กซื้อผักเทียมอียังเลยเครื่องมันนะี่ยังไลย มัาขวามัก LIKE. ยังมักน่าวยังเดะได้บอยระไรจ้าฮะได้บ่ตกระุ้งคู้กินได้บ่ได้ได้เนาะโอเคเนาะตามให้เอฟซีเบิร์กเนาะโอเคสำหรับอีพีนี้กัอ่ากัสิประมาณนี้พี่น้องเนาะเออมาเบิร์กอ่น้องเนาะน้องอ่าน้องชีน้องไม้เนงน้องใบอู้กำลังกินขนมเซบเนาะกอบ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 น้องใบบ่สนใจไพ่แล้วเนาะแต่ขนมแล้วก็กินขนมเราเนาะเบิรง ทางขึ้นไปเมื่อกี้โคตรสู้พี่น้องเนาะเออให้น้องไมเน่งโคตรซันพี่น้องอุ้ยอันตรายอยู่ได้เนาะเมื่อกีนกันตาลายมันมันมันบวกิ้งแบ่บ่บวกิ้งเนาะอ่าอ่าโอเคโอเคเอาสำหรับคลิปนี้บาลนึกน้องไมเน่งน้องซีคอลาพ่อแม่พี่น้องบนสุขสิ่คนไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปเด้อถ้าใครมากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้บาลนึกในทำคลิปอีกต่อไปเด้อโอเคสะไปดีน้องไมเน่งน้องซีเด้อบายบายเด้อ